นักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ป.2 อีกแล้วนะคะ กับคุณครูแจ๋มแจ๋มนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนในเรื่องการหาผลลบนะคะนักเรียน การหาผลลบเนี่ยเราสามารถหาได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช่นการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน หรือการหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วยนะคะ หรือการหาผลลบในการแสดงวิธีทำแนวตั้งนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการหาผลลบแบบเส้นจำนวนนั้นเป็นอย่างไรนะคะไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องรู้นิยามหรือความหมายของการลบก่อนนะคะลูก การลบเนี่ยคือการนำจำนวน1ออกจากจำนวน1เพื่อหาจำนวนที่เหลือ หรือเป็นการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันเท่าไหร่นะคะ ซึ่งการลบเนี่ยนะคะนักเรียนก่อนที่นักเรียนจะหาผลลบได้นะคะ นักเรียนจะต้องรู้จัก2ตัวนี้ก่อน ก็คือตัวตั้งกับตัวลบนะคะ หรือเครื่องหมายนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักด้วยว่าเครื่องหมายของการลบเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลูก อันนี้นะคะ ในหัวข้อ 2.8 นะคะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างก่อนนะคะลูก แต่รอบนี้นักเรียนไม่ต้องสร้างเส้นจำนวนเองนะคะ คุณครูจะสอนไปแบบรวบรัดหน่อยนะคะ เอาตามจุดประสงค์ของเราเลยนะคะ มาดูค่ะ เรามารู้จักตัวตั้งกันก่อน ข้อที่ 1 โจทย์ว่า 82 ลบ 14 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันนี้เราจะหาโดยใช้เส้นจำนวนก่อนนะคะ นักเรียนมาดูตัวตั้ง นักเรียนว่าตัวตั้งคือจำนวนใดคะ ตัวตั้งเนี่ยก็คือตัวแรกนะคะลูก ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่หน้าสุดนะคะ เราจะเรียกว่าตัวตั้ง สำหรับข้อนี้ก็คือ 82 ต่อไปตัวลบของเราคืออะไรคะ คือ 14 ใช่ไหมลูก ทีนี้มาดูนะคะ ตัวตั้ง 82 ลบ 14 ถ้าเป็นการลบเนี่ย ค่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ต้องลดลง ซึ่งต้องน้อยกว่าตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวตั้งของเรา 82 อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ คุณครูทำเครื่องหมายดอกจันแล้วนะคะ การลบจะต้องลดลง ลดลงแล้วต้องไปทางซ้ายมือของตัวตั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเป็นไง ถ้าบวกเราเพิ่มไปข้างหน้าใช่ไหมคะลูกกระโดดไปข้างหน้า ทีนี้ลบลดลงเราจะต้องถอยหลังใช่ไหมคะมาดูกันนะคะ ถอยยังไงอะคุณครูเหมือนเดิมเลยค่ะลูกไปทีละ10นะคะ ตัวตั้งของเรา 82 ถอยไป 10 จะต้องไปหยุดที่เท่าไหร่ก่อน ถ้าใคร ยัง กลัวว่าจะสับสนน้องนับไปเลย ถอยไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลบไป 10 82 ลบไป 10 เหลือ 72 แล้วก็โยงลากเส้นโค้งมาเลย ครบหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ เราจะต้องลบออกถึง 14 แต่นี่เราได้ 10 แล้วต่อไปไปอีก 4 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เท่าไหร่คะ68 ทีนี้เรามาเขียนเลยค่ะลูก เรามาเขียน เติมตรงนี้นะคะ เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากตัวตั้งของเราคือ 82 ถอยไปเท่าไหร่ ถอยไปเท่าไหร่คะ ถอยไป 10 กับอีก 4 คุ้นๆไหม คล้ายๆกับตอนที่เราหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนเลยกับอีก 4 จะได้ใช่ไหมคะลูก จะได้เท่าไหร่คะ คำตอบของเราคือ 68ดังนั้นตรงนี้ 82 ลบ 14 ตอบ 68 ทีนี้มาดูตัวในข้อที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนเหมือนกัน ข้อนี้ โจทย์ของเราคือ 100 ลบ 23 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนตอบคุณครูพร้อมกันดังๆค่ะ ตัวตั้งของเราในข้อนี้ คือจำนวนใดคะ เก่งมากเลยค่ะ คือ 100 คือตัวตั้งของเรา และตัวลบของเราคือ 23 เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ คนเก่ง ทีนี้มาดูนะคะลูก มาดูนะคะ ตัวตั้งของเราคือ 100 อยู่ตรงนี้ เราต้องลบ 100 ลบออกเท่าไหร่ 23 แต่คุณครูให้ไป ถอยหลังไปทีละเท่าไหร่ ลบทีละ 10 ก่อนใช่ไหมคะ จาก 100 100 ลบ 10 คนเก่งตอบเลย คืออะไรคะ เก่งมากลูก 90 10 แรกนะคะ ต่อไป 10 ที่ 2 90 ลบอีก 10 ตอบ 80 เอาลากเส้นโค้งมาเลย เสร็จหรือยัง ยังเราต้องลบไปถึง 23 นะคะ อันนี้ได้ 20 แล้วเอานับต่อ 21 22 23 ปรากฏว่าไปอยู่ที่ 77 ดังนั้น 100 ลบ 23 ตอบ 77 นะคะ เราก็มาเขียนเหมือนเดิมเลย ตรงนี้เริ่มจากอะไรคะลูก 100 ถอยไปเท่าไหร่ ถอยไป 10 กับอีกอะไรคะ กับอีก 10 กับอีก 3 จะได้เท่าไหร่คะลูกคำตอบ 77 นะคะ ดังนั้น 100 ลบ 23 เท่ากับ 77 นะคะ อันนี้ก็เป็นการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน ช้าไหมคะลูกทำแบบนี้ โอ้ถ้าเราหากับเส้นจำนวนใช่ไหมคะ มันช้ามาก มีวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาดู ต่อไปนะคะลูก ในหัวข้อ 2.9 นะคะ การหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 แผ่นตารางหน่วยนะคะลูก มาดูกันค่ะในข้อนี้ หาผลลบตัวอย่างที่ 1 นะคะ 216 ลบ 113 คุณครูจะถามน้องตลอดเลยว่า ตัวตั้งของเราคืออะไร ตัวตั้งของเราคือ 216 ใช่ไหมคะลูก เครื่องหมายลบก็คือขีดตรงกลางเห็นไหมคะ ขีดเล็กๆตรงนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายลบ ต่อไป ตัวลบของเราคือ 113 ใช่ไหมคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ที่นักเรียนมาดูแผ่นตารางนะลูกนะ อันเนี้ยมันคือแผ่นตารางร้อยใช่ไหมคะ ทำไมถึงเป็นแผ่นตารางร้อยอ่ะคุณครู แต่ละแถวมี 10 หน่วย 10 หน่วยใช่ไหมคะ 1 แถวมี 10 หน่วย ประกอบไปด้วยแผ่นตารางร้อยเนี่ยจะประกอบด้วยแผ่นตาราง 10 10 แผ่นใช่ไหมคะ อย่าลืมเรียงชิดติดกันเท่ากับแผ่นตารางร้อยนะคะลูก ทีนี้เรามาเอาออกกันค่ะ เอาออกคุณครูจะใช้ปากกาสีแดงนะคะลูก อันนี้เอาออกก่อน ลบออกไป 100 เอาออกแล้วนะ 110 เท่าไหร่ 113 อันนี้ก็แผ่นตาราง 10 เอาออกเลยค่ะ เอาอันนี้ 100 เดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ให้ 100 กับ 10 กับ 3 หน่วย เป็น 113 ทีนี้เรามานับที่เหลือค่ะลูก เรามานับที่เหลือกันนะคะ เหลืออยู่ 100 ตรงนี้ 100 เท่าไหร่ 101 ไม่ใช่ 101 นะคะ เวลาอ่านจำนวนนะคะลูก 101 102 และ 103 ดังนั้นนะคะนักเรียน ดังนั้น 216 ลบ 113 เท่ากับ 100 อะไรคะ 103 ที่ปากกาสีน้ำเงินเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะไม่ยากนะคะ การหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 และแผ่นตารางหน่วยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะลูก เรามาดูกัน ตัวตั้งของเราคืออะไรคะข้อนี้ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ203เอ้ย ขอโทษค่ะ <laughs> ข้อที่2 341 ลบด้วย 228 ใช่ไหมคะตัวตั้งของเราคืออะไรลูก ตัวตั้งของเราคือ 314 เอ้ย อะไร 341 ใช่ไหมคะ คุณครูเริ่มเบลอแล้ว 341 นะคะลูก ลบด้วย 20 ลบด้วยอะไร 228 คุณครูลืมหลักร้อยอีกแล้วนะคะมาดูกัน 341 ลบ 228 นักเรียนจะเห็นว่า เป็นไง เราต้องกระจายอะไรไหม เราต้องกระจายในหลักอะไรบ้าง ต้องกระจายไหม ต้องกระจายแผ่นตาราง 10 ไปเป็นแผ่นตารางหน่วยใช่ไหมคะ 1 ลบ 8 ลบได้ไหมลูก ไม่ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะลูก อันนี้มี 100 200 300 300 กับกี่สิบ 1 2 3 4 กับ 40 กับ 1 หน่วย เป็น 341 ทีนี้เราจะต้องมาแตกแผ่นตาราง 10 ออกเป็นตารางหน่วยใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะ แผ่นตารางร้อยของเรายังอยู่เหมือนเดิม แผ่นตาราง 10 จะเหลือ 1 10 2 10 30 30 แล้วก็แผ่นตาราง 10 เนี่ยมาแตกเป็นแผ่นตารางหน่วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช่ไหมคะ รวมกับ 1 เป็น 11 1 ที่มีอยู่แล้ว ทีนี้เรามาเอาออกกันนะคะนักเรียน มาดู เอาออกแผ่นตารางร้อยนี่กี่แผ่น 2 แผ่นคุณครูระบายเลย เอาออกแล้ว 2 แผ่นนี้ ก็คือ 200 เอาออกมาแล้ว 220 20 ก็คือแผ่นตาราง 10 2 แผ่น 228 ใช่ไหมคะลูก เราก็นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 หักออกอีก 8 เอาออก remove คือการเอาออกนะคะ เอาออก ทีนี้เรามานับส่วนที่เหลือกันค่ะลูก แผ่นตารางร้อยเหลือ 1 แผ่นก็คือ 100 แผ่นตาราง 10 เหลือไหมคะ เหลือ 1 10 แผ่นตารางหน่วยล่ะ 1 2 3 เหลืออีก 3 หน่วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ ดังนั้น ตัวตั้งของเรา 341 ลบด้วย 228 เท่ากับ 100 บวก 10 บวก 3 ตอบ 113 ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะลูก และเวลาเราจะตรวจคำตอบว่าข้อนี้เราคิดได้ถูกต้องหรือเปล่า เราสามารถตรวจคำตอบได้โดยนำตัวลบมาบวกกับผลลัพธ์นะคะ เมื่อบวกกันจะต้องเท่ากับตัวตั้งเสมอ เรามาลองดูกันค่ะลูก ตัวลบของเราคือ 228 บวกกับ 113 มาดูกันนะคะว่าจะได้เท่ากับตัวตั้งไหม ถ้าไม่ได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าเราคิดเลขผิดแล้วนะคะ8บวก3เท่ากับ 11 ตอบอย่างเร็วเก่งมากค่ะ ทดตั้ง 1 ทด 1 ในหลัก 10 2บวก 1 ได้ 3 บวกกับ 1 ที่ทดมาเป็น 4 2บวก 1 ในหลักร้อย 2บวก 1 ได้ 3 ตอบ 341 เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราคิดมาเนี่ยถูกต้องนะคะ นี่ก็คือวิธีการตรวจคำตอบนะคะลูก ต่อไปนะคะ ในหัวข้อ 2.10 การหาผลลบนะคะลูกตรงนี้นะคะ คุณครูขอแก้ก่อนเลย เดี๋ยวเอาไฮไลท์ลบก่อน ใช้สีดำไปเลย ไม่ใช่นะคะ การหาผลลบ พอดีคุณครูสั่งให้มันพิมพ์ <laughs> การหาผลลบ ลบไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเขียนใหม่นะคะ 2.10 การหาผลลบโดยการตั้งลบ ไม่มี การ กระจาย ของเล่นใหม่นะคะลูกยังไม่ค่อยถนัดนะคะ คุณครูก็ต้องฝึกใช้ iPad <laughs> เหมือนกันนะคะลูก บางครั้งนะคะ เทคโนโลยีมันใหม่ๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่ทันมันนะคะ พอดีคุณครูสั่งให้มันพิมพ์ตามคำที่คุณครูพูดนะคะ บางครั้งเทคโนโลยีมันอาจจะฟังเราไม่ชัดด้วยนะคะ ลืมตรวจทานนิดนึงนะคะลูกไม่เป็นไรนะคะ เราก็แก้ปัญหาได้นะคะ มาดูค่ะลูก ในตัวอย่างที่1นะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบแบบไม่มีการกระจาย ก็คล้ายๆกับการหาผลบวกโดยการตั้งบวกนะคะลูก ทีนี้การหาผลลบนักเรียนรู้แล้วว่า มันจะต้องผลลัพธ์เนี่ยจะต้องน้อยกว่าตัวตั้งใช่ไหมคะลูกเรามาดูทบทวนกันค่ะ ตัวอย่างที่1 497 ลบ 23 คุณครูถามว่า ตัวตั้งของเราคืออะไร ตัวตั้งสังเกตเลยนะคะลูกอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีค่ามากที่สุดตอบ 497 คือตัวตั้ง ต่อไป ตัวลบ คืออะไรคะ ตอบพร้อมกัน 23 เก่งมาก ตัวลบของเราคือ 23 นะคะ เรื่องเครื่องหมายคุณครูไม่ถามแล้วนะคะลูก ต่อไปเรามาแสดงวิธีทำกันค่ะ 497 ในการหาผลลบเนี่ยข้อสำคัญเลยก็คือนักเรียนจะต้องตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะลูก ถ้านักเรียนตั้งเลขไม่ตรงหลักทำให้ผลลัพธ์ที่นักเรียนหามาเนี่ยคลาดเคลื่อนได้นะคะ เรามาดูกันค่ะ 497 เดี๋ยวงูจะใช้หมึกปากกาที่มันแตกต่างกันนะคะลูก เดี๋ยวใช้สีน้ำเงิน มาดูตัวตั้งของเรา 497 และเวลาการที่เราจะเขียนจำนวนนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนให้ห่างเกินไปนะคะลูก ให้มันพอดีนะคะ ไม่ต้องเขียน ค่าประจำหลักข้างบนและคุณครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนเก่งแล้วนะคะ มาดูกัน อย่าลืมนักเรียนต้องตั้งเลขให้ตรงหลักใช่ไหมคะ ลบด้วย ตัวตั้งของเราเนี่ยมี3หลัก มี3หลักนี้นักเรียนจำได้ไหมประกอบไปด้วยหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยใช่ไหมคะ ซึ่งหลักหน่วยเนี่ยจะอยู่หลังสุดเลย 23 เป็นจำนวนกี่หลัก เป็นจำนวน2หลักใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้น2หลักเนี่ยประกอบไปด้วยหลักหน่วยกับหลัก10และเลขอะไรอยู่ในหลักหน่วยล่ะคะลูก เลข3เก่งมาก เพราะฉะนั้นเลข3เราจะต้องใส่ให้ตรงกับเลข7ของตัวตั้งนะคะ ทีนี้2อยู่ในหลัก10ก็ใส่ให้ตรงกับเลข9เลย ขีดเส้นใต้เรียบร้อยนะคะนักเรียน ในตรงนี้เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัดนะคะลูก ให้สวยงามนะคะ คุณครูสังเกตว่าหลายคนเนี่ยยังขีดกับมืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยทำงานเป็นระเบียบด้วยนะคะลูก และก็ต้องสะอาดด้วยนะคะ ต่อไป7ลบ3นักเรียน ใครที่ยังไม่ถนัดการลบชูนิ้วขึ้นมาเลย 7 นิ้ว ลบออกไป 3 ตอบ 4 ใช่ไหมคะเขียนลงไป เขียน4ให้ตรงกันนะคะ 4 ต่อไป ลบในหลักหน่วย อันดับแรกเลยเราต้องลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ลูกอย่าลืม ต่อไปลบในหลักถัดไปคือหลัก 10 9ลบ2ตอบ 7 นะ เก่งมาก ในหลักร้อยลูก 4 ลบกับอะไร มีตัวลบไหม ไม่มีให้ดึงลงมาเลยนะคะ ดึงลงมา เอาลงมา เขียนเลยตอบ 4 ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ 474 เราก็มาเขียนตอบตอบเลย อ้าวเขียนไปติดอีก อ้าว <laughs> ตอบเขียนเลขไทยเลยนะคะลูก 474เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนต้องขีดตรงกว่าครูนะคะลูก ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นะคะ โจทย์ว่า 986 ลบ 452 นักเรียน อันไหนคือตัวตั้งคะ ตัวตั้งของเราคือ 986 ต่อไปตัวลบของเราคือ 452 นะคะ นักเรียนก็แสดงวิธีทำเลยนะคะลูก 986 อันนี้เป็นจำนวนกี่หลักคะ 3 หลักเหมือนกันนะคะ 3 หลักทั้งคู่ ลบด้วย 452 4 อยู่ในหลักร้อยก็เขียนให้ตรงกันกับเลข 9 452 นะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้สวยงาม ต่อไปเน้นความสวยงามด้วยนะคะลูก 6 ลบ 2 ตอบเลยคนเก่งตอบ 4 8 ลบ 5 ตอบ 3 9 ลบ 4 เหลือ 5 ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตอบ500เท่าไหร่คะ534เรามาตรวจคำตอบเล่นๆกันค่ะลูก ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า คำตอบที่เราคิดได้เนี่ยถูกต้องไหมนะคะ เดี๋ยวคุณครูความสวยงามด้วย <laughs> ชอบความสวยงามนะคะ ประดิษฐ์ประดอยค่ะ เอา อีก โอเค ขีดเส้นใต้ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบข้างล่างกันนะคะ ตรวจคำตอบทำไงแล้ว ผลลัพธ์บวกกับตัวลบ ตัวลบของเราคือ 452 บวกด้วยอะไรคะ 534 จะต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะคะลูกมา ขีดกับมือละ <laughs> 2 บวก 4 ตอบ 6 5 บวก 3 ได้ 8 4 บวก 5 ได้ 9 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้ ถูกต้องนะคะ มีค่าเท่ากับตัวตั้ง ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะลูก วันนี้คุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดทั้งหมดเนี่ย 4 ข้อนะคะ การหาผลลบโดยไม่มีการกระจาย ทีนี้มาดูตัวอย่าง อันนี้คุณครูทำตัวอย่างให้ดูนะคะ โจทย์ของคุณครูมีอยู่ว่า 469 ลบ 58 469 ลบ 58 ตัวตั้งของเราคืออะไรคะ 469 ตัวลบของเราคือ 58 ซึ่งเป็นจำนวน 3 หลักลบกับ 2 หลักนะคะ นักเรียนหลักไม่เท่ากันคุณครูย้ำอยู่เสมอว่านักเรียน ตั้งหลักให้ตรงกันใช่ไหมคะ เราก็เอาตัวตั้งมาเขียนก่อนเลย 469 ลบด้วย 58 เขียนให้ตรงหลักนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะลูก ทีนี้มาดูค่ะ 9 ลบ 8 มีอยู่ 9 ลบไป 8 ตอบ 1 ลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะ 6 ลบ 5 มีอยู่ 6 ลบไป 5 ตอบ 1 เหมือนกัน 4 มีตัวลบไหมคะ ไม่มีดึงลงมาเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะคนเก่ง 400 เท่าไหร่ 411 ใช่ไหมคะ ดังนั้นมาเขียนตอบตอบเป็นตัวเลขไทยเลยตอบตอบ 411 นะคะ 411ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะลูก เดี๋ยวโจทย์คุณครูจะใส่ไว้ในอัลบั้มไลน์ เอ้ย ในกลุ่มไลน์ให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมันทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะคะลูก ก่อนนอนชวนคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ช่วยตั้งโจทย์การหาผลบวกหรือการหาผลลบให้กับหนูๆเนี่ยได้ฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะลูก เพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราเนี่ยจะเปิดเรียนแบบออนไซต์ซึ่งมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยได้เมื่อไหร่นะคะสำหรับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ คุณครูก็อยากฝากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะลูก แล้วก็เป็นเด็กดีนะคะ ช่วยเหลืองานแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวนะคะลูก ฝึกการกวาดขยะ ใส่น้ำในตู้เย็นอะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ